สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูข้อมูลเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับตัวเดี่ยวระยะยาว สิบหก งวดนะครับสำหรับสูตรนี้มีข้อมูลนะครับหลุดไปสองงวดนะครับก็เป็นข้อมูลที่ เก่านะครับนำมาลงใหม่ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนั่นเองนะครับ วิธีการคำนวณสำหรับสูตรนี้นะครับ ใช้หลักพันนะครับจำนวนหนึ่งครั้ง หลัก สิบบนจำนวนสองครั้ง หลักสิบล่างจำนวนสามครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่นั่นเองนะครับ ข้อมูลเป็นเพียงนะครับผมการคำนวณตัวเลขนะครับผมบวกลบคูณหารในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ อ่าเป็นการคำนวณตัวเลขเพื่อให้มีผลนะครับผมตรงกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถที่จะทราบได้นะครับว่าผลการออกรางวัลนะครับในงวดที่จะมาถึงนี้นะครับเป็น ตัวเลขอะไรนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนคาดเดานะครับพูดง่ายๆก็เหมือนการคาดเดานั่นเองนะครับในการ คำนวณของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมที่จะตัดสินใจเลือกนะครับผมว่าจะเชื่อนะครับหรือไม่ไม่เชื่อนะครับผมก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่การคาดเดานะครับไม่มีใครที่จะสามารถทราบได้ว่าผลการออกรางวัลนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับ ข้อมูลเป็นการสนับสนุนนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้นำไปวินิจนะครับวิเคราะห์วินิจฉัยด้วยตัวของท่านเองในการนำไปนะครับเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเองนะครับ ไม่มีการชักจูงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนำไปใช้นะครับผม ในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาดูวิธีการคำนวณกันนะครับก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมทีนี้มาดูว่าวิธีการคำนวณทำอย่างไรนะครับให้บวกตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับก็คือหลักหน่วยบนหกบวกหกได้เท่ากับสิบสองให้ใช้ผลเฉพาะนะครับผมหลักหน่วยเลขสอง เจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับให้ใช้ผลเฉพาะนะครับหลักหน่วยเลขหนึ่งจากนั้นก็นำมาบวกรวมกันนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับสามบวก สองได้ห้านะครับห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบห้านั่นเองนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออก ศูนย์เก้าห้านะครับ ศูนย์เก้าห้า วิ่งตัวเดียวห้าเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดที่สองนะครับได้เท่ากับหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบบวกสองได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกห้าได้เท่ากับสิบเจ็ด งวดที่สองได้เป็นวิ่งเจ็ดนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าหกเจ็ด วิ่งตัวเดียวเลขเจ็ดเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สอง ต่อมางวดที่สามนะครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบหก รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้าหกเจ็ด วิ่งตัวเดียวเลขหกเข้าไปที่หลักสิบบนถูกเป็นงวดที่สาม ต่อมาเป็นงวดที่สี่นะครับหกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบห้า อ่า สามสิบสามบวกห้าได้เท่ากับสามสิบแปดนะครับ งวดที่สี่ได้เป็นวิ่งแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนสองห้าแปด วิ่งตัวเดียวแปดเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สี่ ต่อมางวดที่ห้า เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองแปดหก วิ่งตัวเดียวแปดเข้าไปที่หลักสิบบนถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หก สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก สิบหกบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด เอาเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง วิ่งตัวเดียวเลขหนึ่งเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่หก ต่อมาเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ดได้หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง วิ่งตัวเดียวหนึ่งเข้าไปที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่ เจ็ด ต่อมางวดที่แปดนะครับ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหกได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้า เก้า เจ็ดนะครับ สูตรนี้หลุดไปหนึ่งงวดนั่นเองนะครับผมก็คืองวดนี้นะครับ ต่อมานะครับก็กลับมาเดินต่อนะมาดูต่อนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะครับ สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสามได้เป็นวิ่งสามนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม วิ่งตัวเดียวเลขสามเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดที่เก้านะครับ ต่อมางวดที่สิบ สี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสาม ได้เป็นวิ่งสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกแปดเก้าสาม วิ่งตัวเดียวเลขสามเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่ สิบ เข้ามาสองงวดนะครับผมแล้วก็จะหลุดอีกหนึ่งงวดนะเพื่อนๆก็ดูกันนะครับผม ต่อมางวดที่สิบเอ็ดนะครับเจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสามนะครับได้เป็น สามมา สี่งวดรวดเลยนะครับผมดังนั้นจึงหลุดไปนะครับออกศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับสามตัวบนศูนย์ ห้า หนึ่งหลุดเป็นงวดที่สองนั่นเองนะครับ จากนั้นก็กลับมาเดินต่อห้างวดรวดนะครับมาดูกัน งวดที่สิบสองนะครับ ถูกไหมเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่ะงวดที่สิบสองนะครับหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสี่ ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่นะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ ศูนย์ สี่ วิ่งตัวเดียวเลขสี่เข้าไปที่หลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สิบสอง ต่อมางวดที่สิบสามนะครับหกบวกแปดได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสองได้สิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง วิ่งตัวเดียวเลขหนึ่งนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สิบสาม อ้าว ตัวทีมาร์คสีผิดนะครับ ต่อมางวดที่สิบสี่นะครับ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้า เก้า สี่ วิ่งตัวเดียวเลขสี่เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับกลับมาเดินต่อเนื่องนะครับ เป็นงวดที่สิบสี่ ทีนี้มาดูงวดที่สิบห้านะครับศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้านะครับได้เท่ากับสามสิบสาม ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามศูนย์สาม วิ่งตัวเดียวเลขสามนะครับเข้าไปที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับกลับมาเดินเป็นงวดที่สี่ แล้วก็เป็นงวดที่สิบสี่ สิบสี่หรือสิบห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับงวดที่สิบห้ากลับมาเดินสี่งวดรวดนะครับทีนี้มาดูงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่สิบหก หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมาออกหกสองแปด วิ่งตัวเดียวเลขแปดนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สิบหกนะครับเดินต่อเนื่องมาห้างวดนะครับหลุดไปสองงวดสำหรับสูตรนี้นะครับ ทีนี้มาคำนวณกันในงวดที่สิบเจ็ดนะครับสำหรับวันที่สิบหกอ่าโทษทีวันที่สิบเจ็ดนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วิธีการคำนวณนะครับมาฟังกันอีกครั้งหนึ่งใช้หลักพันจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยบนสองครั้ง หลักสิบล่างสามครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม แปดบวกกันสองครั้งได้สิบหกเอาเฉพาะหลักหน่วยเลขหก จากนั้นนำมาบวกรวมกันนะครับสามบวกหกได้เท่ากับเก้า เก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นนะครับตัวเดียวนะเป็นเลขแปดนะครับสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมในการนำไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับเพื่อตัดสินใจในการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเอง ข้อมูลเป็นเพียงแนวทางนะครับการคาดคะเนคาดเดาตัวเลขนะครับผมที่ คาดว่านะครับผมน่าจะมาเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงใช้วิจารณญาณของท่านในการ วินิจเคราะห์นะครับวินิจฉัยด้วยตัวของท่านเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ